ไม่วะ
โดดทับแม่ง โดดทับแม่งเลยเออ
นี่แหละ อะไรเรา
โอ้ชิต
โอ้ไม่นะ
มันจะเตะมันคือโง่แท้จะเตะ
เอาเหี้ยแม่งโดดเข้าตรงนี้เหรอ
ไปแล้วกูไปแล้ว ระเบิด
บึ้มบึ้มบึ้มแตกมาหลอดสวย
แต่เมื่อกี้เราไม่ได้มังกร
ไม่ได้เดี๋ยวมามันตีมังกรอย่างเดียวเลย แต่กูจะฆ่ามันเอง
ตีกู 7 วิ
เดี๋ยวจะเอาป้อมเลยไหมกูจะได้ไม่ฟาร์ม
เออ
เอาป้อมนะเพื่อความสบายใจ
โอ้ยเหี้ยเกาะมันเยอะจังวะ ไอ้สัสมันจะตายอยู่แล้วแต่แม่งเกาะขึ้นปุ๊บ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  โอ้โห จัดป่านทิ้งกูไปแล้ว จัดป่านทิ้งกูไปแล้ว เลยเพื่อนมึงด่าเลย
เนี่ยกำลัง ชิ้นต่อไป
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยใคร
อ๋ออะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ว่าแล้วว่าแล้ว ขอทีนึงแบบจะเน้นๆ
แม่งทะลุโดนกูเลยกูขออีก17 วินะอันติกูจะออก
มันก็พอเหมือนกันนะ
วิ
เฮ้ยเหี้ย
ไม่ยอมอ่ะ
ต้องบินแล้วแหละไม่งั้นกูไม่รอดว่ะ
ไม่ละ
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเฮ้ยเหี้ยนิดเดียว เออ มาหลบก็ได้เอาเออ อุ้ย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 
ไปโอ๊ตมังกรก่อนไป
หนีกูหนีกู
อุ้ยมันไม่ตายสัตว์
เดี๋ยว
เฮ้ยเชี่ย โอ
โอ้
้
ยเจ๊ MVP ครับผม
ไปกูไปแล้ว
เออเออเออเจอกัน
โอเคโอเค เจอกัน